เรามีขั้นตอนอีกขั้นตอนหนึ่งคือเป็นคู่ของการเหยียบขางคือลูกประคบเพื่อจะมาไล่เลือดหรือลมหรือโรคต่างๆที่ในยาเนี่ยมันจะมีสมุนไพรอยู่ในนี่สิบตัวเขาเรียกว่ายาจู้เกี่ยวกับเลือดส่วนผสมของตัวยานี่มีสิบตัวใบขี้เหล็กใบข่าหงแดงปูนขาวงาดำผักเพชรเปียกไข่เป็ดห้อมเกลียวขาเจ้าใบคอยสดก็ได้แห้งก็ดีแล้วแต่นะ แล้วก็มีอิฐหนึ่งก้อน เวลาเรามาทำอย่างนี้ครับ เขาเรียกว่าจู้ เราต้องอาศัยน้ำสมุนไพร นี่นะครับ หมอต้องมาลองตัวหมอก่อนว่ามันรอดไหมมันพอดีไหมการเอาประคบนี่ก็เราก็ประคบไปทั่วตัวเลยกดๆหน่อยอันนี้คือการจู้หรือการประคบตะแคงมา หงายมา นี่คือการประคบหรือจู้ยา เนื่องจากเราเหยียบขางมาแล้วนี่ก็เรามาปฏิบัติอย่างนี้ อ๋อข้างนี้มาบางคนเขาก็ไม่ทำนะยาจู้นะแค่เหยียบ เอาละลุกขึ้น เชิญรับพรนะครับ สัพพีติโยมิวาสันตุสัพพะโลโกวินาสันตุมะเตภวะตุนตะละโยสุขีติคาโยโขภวะอภิวาทนาสีนิสานิจังนิโรจตาโลธรรมาวสันติอายุวันโนสุขังพลังปะละมังสุขังเออแม่นว่ากรรมใดเว้นใดที่ข้าพเจ้าได้ล่วงเกินของท่านก็ขอเออกรรมเว้นนั่นจงชละไปอยู่น้ำห้อนน้ำไผ่เออคู่ข้าทั้งสองนี่อยู่ดีมีสุขปราศจากโรคภัยไข้เจ็บอย่าให้ไม่เว้นเชิงกันและกันก็ขอเป็นลูกชิกลูกหาลูกเลี้ยงเอียงคำเออมั่งหมุนตุนเต้าปราศจากแก่โรคภัยไข้เจ็บกำใดที่มาบังให้กับเนี่ยกับตัวขอสลีลาดกาดกามีน้ำกิ่งจากใบบัวใบบอนเสกฉลอมว่าฉะนั้นแต่ลีหลีจงจังมีแต่งแต่ลีหลีเตอ ครับอยู่ดีมีสุข